Más grande nosotros.
ำชาติ ประจำชาติค่ะประจำไม่ใช่ประจำประจำเกาะ
อาหารประจำชาติใช่ไหมคะ อาหารประจำ
ร้านรู้ใจร้านบอกพริกของเกาะมาให้ชื่อว่าปูตามาเดพริกนี้ภาษาไทยเราเอาบอกพริกเย็ดแม่มึงเอ้ยว่าสัตว์เป็นเป็นพริกของที่เกาะ
หนุย เผ็ดแสบคือบักพริกกะเหรี่ยงเลย
ค่ะหอมหอมสำหรับห้องว่าเป็นยัง
เผ็ดแสบคือบักพริกกะเหรี่ยงสำหรับเฮาบ่เป็นหยัง
แต่ว่าพริกนี้พริกนี้
อุ้ยเลิศเลิศนะ taste เลยค่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามากินอาหารสเปนค่ะ หลานสาวของคุณพี่นะคะ เราไปดูกันว่าจะมีอาหารอะไรน่าอร่อยอร่อยเข้าไปเลยจ้ะ
ค่ะ
โปรส
สวัสดีค่ะ
แซ่บบ่
อันนี้เป็นอาหารของอ่าชาวเกาะนะคะ
อาหารชาวเกาะนี่
ใช่ค่ะ เป็นเคลียร์มันชื่ออะไรคูมาเซียม
Potaje de
โปตาเฮร์เบโร
taste เลยค่ะ
ซีปลามาริโดอีโมเฮไฟติง
มัน เป็นขึ้นน้ำพริกเนาะ
เปล
No, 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 no.
เนาะ
รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
อร่อยเป็นผักเนี่ยค่ะคล้ายๆผัก
คือซุปเนาะ
เคยเหมือนซุปนะคะ
อ่า
Canarias antes comen siempre.
อ่า โอเค
อืม คุณบอสแล้วคุณบอสสั่นคุณนางงาม
คนนางงาม ให้ลอง taste ดูนะคะ
มีอะไรอ่ะ
พี่คุณพี่ซิมซิมไวน์ก่อน
ไอ้ก็
เพื่อได้จะซิมไวน์ professional ซิมไวน์
Yo no creo. Ojalá.
แซ่บบ่
แซ่บไว้
กูดไหม
แซ่บบ่
ไม่แซ่บก็คืนมาได้แล้วนะ เพราะว่าเปิดแล้วโอ๊ยเปิด
ขึ้นได้ทีนี้
<laughs> เปิด อ่า
Sí, no, pero no la voy a que vaya cogiendo ahí.
เทเลยเหรอฮะ เลิศค่ะ
ถ้าที่นี่ไม่ชอบคืนได้ค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ อาหารเหมือนกันค่ะ
ไหนเซ test ดูสิคุณพี่ชอบคืนได้หรือไม่คืน คุณพี่ชอบ
จริงๆมันต้องฟองลง
เอาต้องให้ฟองลงก่อนใช่ไหมฮะ ไม่ทราบค่ะ ดิฉันดิเอ่อ dry หรือไม่ dry หรือยังไง Prost โอเคค่ะ
อ่าไวน์แดงส่วนมากจะเป็นได้ค่ะ
กระสนแตกนะคะ
ไม่มีหวาน
ได้ใช่ไหมฮะ กระสนแตก taste
ซุปผักนี่แหละค่ะ
ซุปผักบ่
บ้านเราก็ต้มจับฉ่ายนั่นแหละค่ะ
ต้มจับฉ่ายเนาะ
อ่า
ไม่รู้ you can try
อ่า เพชร have boiled beans อ่าอ่าอ่ามัน vegetable
มีมี มีไก่ มีผักมี
Lleva tortilla, papa, judía,
หมู มี
มีมันฝรั่ง
zanahoria.
มันฝรั่งด้วยเหรอฮะ
อร่อย อร่อยเหมือนเหมือนแกงฮังเลภาคเหนือ
หน้าตาจะแบบนี้ แกงฮังเลป่ะอ่ะกินอาหารอาหารรสชาติของสเปนนะท่านผู้ชม
ฮะ Yes yeah
แซ่บเดียว
everyone like it แกงเลียงอะไรประมาณเนี้ยเออ
เอาบ่ บ่บอกบ่รู้โอ้ยมี มีอันนั้นด้วยนะฮะ Taste ดูนะฮะ
แซ่บ
อืม เอ้า
แซ่บอืม
อร่อยเนาะ
Con gofio.
Can eat with rice
อะไรอร่อย
กินข้าวกินกับข้าวได้เลยเด้อนี่
อะมะนาวหน่อยพริกป่นหน่อยนะ
เนาะ
picante y limón poquito อืม
กินกับข้าวได้เลย
แซ่บ
เหมือนเหมือนเหมือนแกงอะไรสักอย่าง
แกงผักขี้เหล็กเส้นหนัง
เนาะเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้เล็กจะบอกว่าถึงเนาะ
เนี่ยทำอร่อย
แม่นะครับพ่อใหญ่จะให้ลองขนมปังกับ อันอันนี้ก็คือชีสกับอ่าชีส
Mantequilla.
มากิริยาไอ้เนยเป็นโน
ชีสกับกระเทียม กระ
ไม่ใช่ชีสเขาเรียกเนยไหม
Ajo.
เนยเอาเนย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 กระเทียมมันบ่
เนยมันตะเกีย
Ajo
แม่
y perejil.
อืม
นะคะ
เนยกระเทียม
เอาจับจัดเลยพี่จัดเลยพี่
แต่ขนมปังฟาดหัวหมาแข็งในแต่ข้างในนุ่ม
ใช่ไหม ต้องกินกับไอ้นี่นะต้องจิ้มกับอันนี้เนาะไฟหวานเนาะ
ทำชาติ
Más grande nosotros.
อาหารประจำชาติใช่ไหมครับ
ทำจาก อ่าประจำไม่ใช่ประจำประจำเกาะ ชื่อคอฟิวทำมาจากไออ่าอ่าแป้งข้าวโพด
อาหารประจำเกาะ โอ้ย ข้าวโพดอ๋อที่เรากินมันก่อนใช่ไหมฮะ
Ese con,
ใช่ใช่
con agua de, de aquí, aquí.
อ๋อใช่ที่เรากินในถ้ำอันนี้อร่อยแซ่บกว่า
อันนี้ในถ้ำใช่ไหมฮะ
อะรู้สึกว่าร้านนี้จะแซ่บ กว่า
Diferente abajo.
เอ๊ะ
อาหารที่เรากินในถ้ำนะ ครับ
Diferente a cuando come semana pasada, sabor.
ลองชิมก่อนนะครับ
คือรสชาติจะแตกต่าง
ทำจากอ่าแป้งข้าวโพดนะท่านผู้ชม
รสชาติจะแตกต่างที่เรากินในถ้ำวันนั้น
Mm. Oh,
Taste วิมเนี่ย
boy.
You remember this
Number one.
เนี่ยพูดมาดานา before we
Con ajo, le ¿eh?
ทีนี้รสชาติจะแตกต่างจาก
ข่อยก็ถ่ายแต่รูปอย่างเดียวล่ะค่ะ
ตัวมันก็รสชาติคือกันนั่นแหละแต่แต่รสชาติบ่หอมอย่าบ่มักอันนี้อย่าบ่เคยมัก
Ah, canto. Muy bueno, mamá. Con ajo.
ตัวเหลว
บักพริกมาแล้วค่ะบักพริก
พริกทอดสเปนดิใครไม่มาใครใครมาสเปนไม่กินพริกทอดน้ำมันไม่ถึงสเปนนะ
ยังไม่ถึงสเปนต้องมาเป็นบักพริกนะคะบ้าน
แต่เจ๊แต่เจ๊นี่เกินสเปนแล้วเพราะว่าแกกินผู้ชายสเปน
โอ้ยยุย
อุ้ยอุ้ย
พี่น้องซิมแล้วจ้ะบักพริกทอดด้วยจ้ะ
ตั้งแต่มันใส่บักพริกเอาใส่เกลือหลายเลยมันเข้ม
เนาะ
That's okay.
ฮ้อนเผ็ดเขาทอดมันบอกคุณพี่
ทอดจ้ะทอดง่ายๆนึงทอดจะซื้อไปนั่นทอดกับเป็น
Qué más?
ข่อยไปทอดจะได้มันก็บ่แซ่บคือคืออยู่คือมากิน
ไม่ได้เสียเงินเลยบ่แซ่บเนาะ
บ่แซ่บ เคยเคยซื้อไปทอดที่บ้านที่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 นู่นนะมันไม่แซ่บเนี่ย
Mm.
มันออกเค็มๆหน่อยจะหน่อยข่อยมักกินข่อยไปกินอยู่อยู่อยู่เบลเยียมเขาทำเผ็ด มันมีพริกเผ็ดหลุดมาเกือบตาย <laughs>
Sí, sí, sí.
อันนี้ก็ใช้เกลือเกลือทะเลเนาะ
Fino. เกลือทะเลเชีย
เกลือสมุทรเม็ดใหญ่
Tú comes
เนี่ย
มันจะได้กรอบๆอ๋อเป็น taste เนี่ยนางงามไม่รู้จะกินอะไรก่อนนะฮะ
มันเฮาเอิ้นเกลือทะเลแหละเนาะ
อืมเกลือเกลือสมุทร
เกลือสมุทรเออโอ๊ยโอ๊ยเกลือสมุทร
เกลือสมุทรเนี่ยมัก
มาอีกเด้อ
คอยมัก
คันมาอีกอะมันเอิ้นโทรบอกเอียล่วงหน้าเด้อ
ค่ะค่ะนางงามนะ
ที่
sal marino.
คะนางงามกินพริกนะคะ ดูนางอ้าปากเข้าสิคะนางกินทั้งลูกเลย อืมแล้วพี่ซิมมันเผ็ดบ่เผ็ดมาก
เอีย อืม
เผ็ดจนแบบว่า
เพชรเพชรไต่ขึ้นโอ้ยค่ะ
เผ็ดตายคืน
พระเจ้าว่า
หมดพริก
ถ้ามาไม่กินพริกทอดสเปนนี่มาไม่ถึงสเปนนะคะ
มาหมายถึงสเปนนะฮะท่านผู้ชม
แต่เจ๊เจ๊ไม่กินแต่พริกเจ๊กินผู้ชายสเปนแน่นอน
โอ้ยใช่ไหมคะแซ่บกว่านะคะ เนี่ยฝรั่งกินหมูพริกพี่น้องเอ้ยอย่าเบิ่ง
Roy.
นี่คืออะไรคะชีสทอดนะคะโอ้โหคุณพี่ยกอันนี้ออกไปเลย
ชีสทอดอร่อย
อ่า
นี่ว่าอะไรเนี่ย
Mira, tiene pimienta cayena.
เอาเอาอันนี้มาทางนี้นะคะ เอาชีสทอดมาวางไว้ตรงกลางนะคะคุณพี่นะคะ
ชีสชีส frito fry fry cheese
ฟรายชีสอาทิตย์
queso frito
ใครใครจะเป็นคนอ่าลงมือคะ
โนให้ค่ะ
เอาเลยค่ะ อันนี้คือชีสทอดนะคะซีเมืองมันจะเป็นรสชาติเป็นจะเดอ
จาก ก็แซ่บจากคนที่ไม่กินชีสนะ พอมาเจอชีสทอดนะ
แซ่บเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดูนะคะ แต่ละคน กินเต็มคำเลยบอกคะดูนางงามนะคะ ก็คือชีสก็คือเนยใช่ไหมคะ
ค่ะโนชีสก็คือชีสนะคะ
ชีสไม่ใช่เนยใช่ไหมคะ เนยแข็งมันเหรอ
นะ
แซ่บบ่
โอ้
แซ่บเด้อค่ะเด้อคันจังซี่แสดงว่าแซ่บเด้อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวข่อยขออนุญาตซิมซีดเบิ่งแซ่บบ่แซ่บ
อาจารย์มันเดี๋ยวถือไว้ให้เดี๋ยวถือไว้ให้
บ่มีหยังได้เด้อไว้นี่ บ่แม่นอัน
¿Me quiere, me quiere comer?
เอา ซีซีโรเซ่ไปเลยไปเลยเอสเพส
บ่แม่นบ่แม่นหวงบักพริกอยากกิน
โอ้โห
พี่น้องชีส
Esta cayena normal y esta es la
คืออีหยังอีก
River esa, la más picante.
อืมอุ๊ยชีสอร่อยจังเลยมันหวานๆน่ะ
ก็พี่บอกแล้วไงว่าที่พี่ไม่กินชีสพี่ไม่ชอบชีสแต่มาเจอชีสที่ทอดที่เนี่ย
พี่น้องมันเป็นหวานๆ
กุ้งกระเทียมค่ะ นี่เบิร์ดร้านรู้ใจร้านบอกพริกของกรอบมาให้ชื่อว่าปูตามาเดพริกนี้ภาษาไทยบ้านเราเอาบอกพริกเย็ดแม่มึงเอ้ยว่าสั่ง
โอ้ย มันก็สิเผ็ดกิน
เพชรลาย
อืมจริง
อันนี้กุ้งกระเทียม
กุ้งกระเทียมนะคะพญาแล้วสิกินได้บ่ขนาด
อ๋อเสลียว่า
อ้าวบ่
เออบักสปวด
พญาแล้วก็สิคักแท้
แต่เมียไทยมันจะกล้าตอบ
ใช่ไหมต้องสู้เลยใช่ไหมคะ
เออก็กินมึกเนี่ย
อืม
นางงามเอาขนมปังมาจกนางงาม
เราจะกินแนวใดก่อน
Tienes queso ya, pon aquí, ya está.
เอานั่งบอกให้กินให้หมดเอาเอาเอาคุณพี่เอา
นั่งยกไป ไปงามยก นั่น
อืมเอาจะได้ออกนะคะจะได้โยกกันนั่นเข้ามาบัดนี้เนี่ยเอานะคะท่านผู้ชมขาอุ้ยปวดบัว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 ตักเลยค่ะคุณพี่
กุ้งกระเทียม
กุ้งกระเทียมมันบ่
เออบ้านเฮากุ้งกระเทียม
กุ้งทอดกุ้งทอดกระเทียมพริกไทย
ไม่ทอดกุ้งกระเทียม
กุ้งกระเทียมอย่างเดียวเลยนะคะเดี๋ยว ขอชิมนะคะ
Oh, que ya para mí.
อืม
มันสิเผ็ดบ่ล่ะเอ้ยมันสิมันสิฮ้อนบ่ล่ะ
บ่เผ็ด ฮ้อนแล้วเนาะบ่เหลือ
นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ แซ่บอืมกุ้งกระเทียม กุ้งทอดกระเทียม
คือไหนนางงามรสแซ่บแล้วกินมาเยอะแซ่บแซ่บนางงามแซ่บล่ะ กินเยอะๆนางงาม กินเยอะๆกินแล้วไม่อ้วนกินเยอะๆไม่เป็นไร
อืม
พวกพี่สองคนนี้ดมเอาก็อ้วน
น้ำเมาก็อ้วนพวกเราใช่ไหมฮะ อือหือพอใจแล้วถึกใจเราเนาะ
อืม
Picante.
ถ้าเรื่องกินนะโอ้อีไทยแลนด์เดียเสียมากุ้งเต้น
เอาอินเทสสิ
ชิว
Kunten. Ah,
กุ้งเต้น
aquí vi- está viva.
ฮะ
Está viva.
เป็นแต่แค่นี้ว่ะ
คือเอสตาวีวันเขาจิ้มแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ฝรั่งกินจังซี่เด้ออ่า น้ำนี่ก็คือเป็นน้ำมันมะกอกใช่ไหมฮะ
น้ำมันหมกกอกกับกระเทียมโอ้ยไปห่อน
กับกระเทียมนะคะ
อือฮึ
เขาอบเลยนะค่อยว่าเนาะ
อ่าเขาไม่อบค่ะเออเออเหมือนทอดนั่นแหละ
ใช่ไหม
อืมอันนี้ก็ใบเพนชินใบอ่าพริกเกลือชิม
แล้วเรา อืมแซ่บค่ะ
อร่อย
กินเลยค่ะท่านผู้ชม
มันห่อนเลย
Picante.
Taste โครนจะอร่อยไหมวิน taste โครน
Picante pica, ¿eh?
because he put the picante นะ
This is spicy from uh, here name Puta Madre
บักพริกบักพริกสเปนกับเผ็ดมันเหมือนบักบักพริกอ่า
เหลือเผ็ดหลาย คือตัวพริกอันขี้หนูบ้านเฮาอะพริกกะเหรี่ยงบอก
บักพริกกะเหรี่ยงบักพริกกะเหรี่ยง
เผ็ดไหม
แซ่บบ่อีนางงามมัวแต่เว้าบ่บ่ได้ทายอีนางงาม
ไป จะพริกไหน
Está bien.
เยี่ยมเยี่ยม
Tranquilo.
แซ่บบ่แซ่บบ่แต่เบิ่งบักพริกมันมีอิหยังหน่วยแดงๆหน่วยดำๆนั่นมันมีอิหยังแหน่
อันนี้อันร้านน้ำมันไหนี้มันบอกพริกที่เผ็ดที่สุดใน
นี่คืออิหยัง
Ese es
โลก
ว้ายตาย แล้วคุณพี่กัดดูสิ
muy puta madre, muy picante, man.
อันนี้นี่บอกพริกของแกงครั้งเนี้ยชื่อพริกผู้ตำมาเดบอกพริกเย็ดแม่มึงน่ะบ้านเขาเออ
เอาเหรอ เอาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจิชิม
La otra la mamba.
เผ็ดมากๆเลยนะท่านผู้ชมขาเดี๋ยว
Picante pica, ¿eh?
เป็นเป็นพริกของที่เกาะ
เผ็ดแสบคือบักพริกกะเหรี่ยงเลย
ค่ะหอมหอมสำหรับเขาว่าเป็นยัง
เผ็ดแสบคือบักพริกกะเหรี่ยงสำหรับเฮาบ่เป็นหยัง
แต่ว่าพริกนี้พริกนี้พริกจากมามามาจากเม็กซิโก มาช้าจะมาใช่ไหมคะ อันนี้มาจากเม็ก
มันมันมาซาๆเนาะ
ค่ะ
มันมาซาๆ
อันนี้ อันนี้ตายคืนนะคะ เม็กซิโก
เม็กซิโก chili
number one in the moon
เดี๋ยวฉันจะลองดู
Ándale, ándale.
อย่าเด้อ อย่าเยอะอย่าอย่ากัดเยอะจะอีหลีเด้ออย่าบริบาล
อ่ะ
One of the most piquant.
มันแลนลงคอเลยคุณพี่
มาแล้วมันเวลาลองข้อแล้วมันมันมาเศร้าพอมันอยู่โดนความละเสียแย่
อืม
เดี๋ยวมันจะมาแบบอูดาวดิ้นเสียแย่อย่าเคยอย่าเคยตายขึ้นมาแล้ว
อู้ อู้ โอ้
อย่าเคย
Es muy, muy.
โอ้มาแล้วสู
เหงื่อแตกเลยจะบอกให้
In the world.
เยอะ
เผ็ดที่สุดในโลกนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วเหงื่อแตกด้วยเหมือนจะเข้าโรงพยาบาลเลยจะบอกให้ถ้าคนที่แพ้น่ะ คุณเบิร์ตพี่บอกเนี่ยแล้วมันไม่จบง่ายด้วยประมาณยี่สิบสิบห้านาที
Come pimiento para abajo.
เออ
อืม ไม่เป็นไรสำหรับเรา
เออ
อ่ะอ่ะได้เลย
พี่อ่ะ พี่เนี่ยแบบเหงื่อแตกออกเลย
Oh,
แตกเหงื่อยางไตบ้านเขาเอิ้นยางไตออกอ่ะ
อ่า อ่า
เออ
ไปเบิ่งหน้าตาเป็นจังซี่เด้อค่ะ พี่น้อง
กินได้ทั้งหมด
cuidado, ojo, si fue.
Sí, sí, sí. Como yo antes uh, muy yo
มันเผ็ดแสบนะมันก็คอยมาเนาะ
เหงื่อแตกซิกอ่ะ
เนาะ
ยางตายออกอ่ะยายจากว่ายายกินเพชรๆน่ะ
มันเผ็ดแสบ มันบ่
โอ้แล้วบอกกล้าน่ะ
จะประกล้าศมันบ่คุณพี่ยอมแพ้ใช่ไหมคะ
บอก อีฉันยอมแพ้อีฉันเกือบเข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่งค่ะ
แต่เผ็ดพริกนี้เผ็ดจริงๆต้องกินนมตามนะ ถ้าคนไม่เคยเนาะต้องกินนมตามหน่อยนะฮะนางงาม กินบักพริกเผ็ดเตี๋ย
เออได้เหรอ
<laughs> นางว่าข่อยเผ็ด <laughs> เผ็ดเด้อเธอ นางถามว่าอะไรเนี่ยมันอร่อยมากเลยใส่อะไรบ้าง
อืม ไม่รู้อ่ะ มันจะมีอะไรนะ
อ่า olive กระเทียม
กระเทียม แล้วก็อ่าอ่า olive กับอ่า
พาสลีย์บ่
ใช่
พาสลีย์
ใช่แล้วก็
กระเทียม parsley olive อ่า
แค่นี้แหละ
that's all
แล้วก็เกลือ
and and salt
ฮะเนาะ
ไม่มีเลมอนเหรอ เดี๋ยวค่อยจะซีมมึงก่อนมันจะแซ่บหรือเปล่า
ไม่มีเลมอน
ไม่รู้ใครขโมยส้อมค่อยผู้ใดขโมยส้อมข่อยบุนี่ <laughs> มาเด้อพี่น้อง มันก็แซ่บคือกุ้งนั่นตัวเนาะ อันนี้ก็นี่เข้ากัน โอโอเคเอายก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 มาแล้วค่ะท่านผู้ชมขา ว้าว โอ้ my god
Muchas gracias familia.